สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชนกกิบแก้วค่ะครูบีนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจันทบุรีนะคะ วันนี้นะคะครูบีจะมาแนะนำวิธีการฝึกนั่งทรงตัวนะคะ ให้กับผู้ปกครองไปใช้ฝึกเด็กๆที่บ้านกันนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการฝึกลุกตะแคงตัวแล้วก็ลุกขึ้นมานั่งนะคะ โดยที่ก่อนที่เราจะ ฝึกนั่งทรงตัวเนี่ยเราจะต้องพาเด็กๆนะคะ ลุกขึ้นนั่งในท่านอนตะแคงก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ จับขาของเด็กนะคะ ตั้งขึ้นมาอย่างนี้นะคะกางแขนออกไปทางด้านข้างนะคะ ใช้มือนะคะจับบริเวณหัวไหล่นะคะ แล้วก็ บริเวณเข่านะคะพลิกตะแคงตัวอย่างนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะพาเด็กๆลุกขึ้นนั่งกันนะคะ ใช้มือนะคะข้างหนึ่งนะคะสอดไปที่ใต้ไหล่นะคะ อีกข้างหนึ่งสอดไปที่ <laughs> สะโพกนะคะ แล้วก็พาลุกขึ้นนั่งค่ะ จากลุกขึ้นนั่งมาแล้วนะคะ ก็จัดท่าของนักเรียนนะคะ ให้อยู่ในท่าขัดสมาธิค่ะ ค่ะในกรณีที่นักเรียนสามารถนั่งทรงตัวได้แล้วนะคะ เราก็จะอาจจะเพิ่มหรือว่า ลดแรงช่วยเหลือลงนะคะ โดยให้เด็กๆเนี่ยใช้มือเพียงหนึ่งข้างนะคะ ยันพื้นแล้วมืออีกหนึ่งข้างนะคะทำกิจกรรมค่ะ ในคลิปนี้นะคะครูบีก็จะใช้เป็นลูกซิกแซกนะคะ ให้นักเรียนเขย่านะคะน้องเนตาเดี๋ยวให้เขย่านี้นะคะมืออีกข้างหนึ่งยันพื้นนะคะ นี่นะคะ ผู้ปกครองนะคะก็อาจจะหา อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่ทำได้ง่ายจากที่บ้านนะคะ อย่างเช่นเป็นกระป๋องนะคะ ใส่ถั่วเขียวหรือว่าเป็นกระป๋องใส่เม็ดหินเม็ดทรายอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ค่ะในกรณีที่นักเรียนนะคะ สามารถนั่งทรงตัวอยู่กับที่ได้แล้วนะคะ เราก็จะฝึกให้นักเรียนนะคะ มีการนั่งทรงตัวถ่ายน้ำหนักนะคะ โดยในคลิปนี้นะคะครูบีจะใช้เป็นการให้นักเรียนเนี่ยเอื้อมมือมาหยิบลูกบอลนะคะน้องเนตัสค่ะเดี๋ยวหยิบลูกบอลนะคะ ไปใส่ในตะกร้านะคะ ใส่ในตะกร้าเลยเก่งมากค่ะ น้องเนตัสหยิบลูกบอลนะคะ เก่งมากเลยค่ะ หยิบลูกบอลนะคะ เก่งค่ะ อีกลูกนึงค่ะ เก่งมากค่ะ ค่ะในกรณีที่นักเรียนเนี่ยสามารถทำได้ดีแล้วนะคะ เราอาจจะเพิ่มความยากนะคะ โดย เปลี่ยนระยะของการเอื้อมนะคะ น้องเนตัสคะเอาลูกบอลไปใส่ในตะกร้านะคะ เก่งมากอีกลูกนึงสิ เก่งมากค่ะ ลูกสุดท้ายแล้วค่ะ ค่ะ เก่งมากค่ะ ค่ะเมื่อกี้นะคะก็จะเป็นการฝึกการนั่งทรงตัวอยู่กับที่บนพื้นนะคะ รวมถึงการฝึกการถ่ายน้ำหนักนะคะ ผู้ปกครองสามารถนำวิธีการเหล่านี้นะคะ ไปปรับใช้กับนักเรียนได้นะคะ เพื่อการพัฒนาการที่ดีขึ้นของนักเรียนอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ